อยากจะถามพวกเขาว่าทำแล้วได้อะไรนะคะ วันนี้ในฐานะตัวโอเองนะคะ เป็นผู้ที่โดนเขาด่า โดยที่ไม่รู้ตัวเลย เป็นผู้ที่ทำความดีแล้วโดนรังแก ก็อยากจะมาอธิบาย และอยากจะถามว่าพวกคุณทำแล้วมันได้อะไร มันเกิดอะไรกับชีวิตพวกคุณนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาไหม ไม่ นอกจากโดนด่ากลับไปนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ มีคนมาด่าโอในช่อง YouTube นะคะ ด่าโอสารพัด ด้วยเขาไม่ชอบน้ำเสียงของโอ โอผิดด้วยเหรอ ที่โอเกิดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเสียงโอเป็นแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าโอผิดนะ ก็คนเราเกิดมามันเป็นแบบนี้ ถูกป่ะ เวลาที่เราดูคลิปหรือเราไม่ชอบใจ เราก็แค่กดเลื่อนหนีไป กดผ่านออกไป โดยที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ เพราะว่าบุคคลที่เขากำลังทำคลิปหรือว่าเขากำลังขายของ เขาก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกคุณ หรือว่าให้กับครอบครัวคุณ ดังนั้นการที่คุณมาแสดงกิริยามารยาทต่างๆในช่องของเขามาคอมเมนต์ในคำพูดที่ดูมันไม่น่ารักอ่ะ มันก็ดูไม่ดี แล้วเวลาที่เขาด่ากลับไปอ่ะ คุณก็เจ็บปวด ล่าสุดนะรีบมาลบคอมเมนต์ออกไปแล้วนะคะ ลบออกไปแล้ว อยากจะถามว่าก่อนที่คุณมาคอมเมนต์นะ ทำไมคุณไม่คิดก่อนนะคะ แล้วพอเขาด่ากลับไปถึงโคตรเหง้าสักหลาดเลย เจ็บปวดไหมล่ะ มันก็เจ็บปวดนะคะ บุคคลคนนี้โอแคปหน้าจอเก็บไว้แล้วแหละ เขามาต่อว่าโอ เสียงโออะทุเรศ มันทุเรศขนาดไหนทุกคน อย่างน้อยๆโอมีความภูมิใจนะ โอเกิดมาชีวิตเนี้ย โอรู้จักทำมาหากิน ทำงานอย่างหนักหน่วง เพื่อตัวเองและก็ครอบครัว เพื่อตัวเองและคนข้างหลัง เพื่อตัวเองและสังคมที่โอทำให้นะคะ พวกคุณนะเคยทำเท่าโอหรือยังนะคะ ด้วยน้ำเสียงของโอที่มันทุเรศที่คุณบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปด่าใคร เราจะไปว่าใคร ตั้งสติก่อนคอมเมนต์ อย่าเอาแต่มันมือ ใช้สมองบ้างนะคะ เชื่อว่าทุกคนเกิดมามีสมองมานะคะ สมองมาเท่ากันแหละ แต่ใช้ไม่เท่ากันเองนะคะ มาคอมเมนต์ด่าโอ หาว่าน้ำใช้เสียงสอง ฟังแล้วรำคาญหูรำคาญตา อ้าวเฮ ฮ้ย เราเกิดมาเป็นแบบนี้ พ่อแม่เราให้มาแล้วเรารู้สึกเราภูมิใจแล้วอะ มันทุเรศหน้าตาโอแบบนี้ทุเรศโอว่านะ คนประมาณครึ่งโลกอะคุณต้องไปฆ่าเขาทิ้ง เพราะมันหนักกว่าโออีก เข้าใจไหม จะคิดจะพูดอะไรเนี่ยไม่ว่าเพราะว่าโอเป็นคน ทำงานเหมือนสื่อสาธารณะใครจะมาจิ้มมาว่ามันได้หมด แต่คุณอย่าลืมนะ คุณไปจิ้มเขาเสร็จแล้วเขาจิ้มกลับเนี่ยคุณต้องรับให้ได้ คุณไปคอมเมนต์ว่าเขาเสร็จแล้วพอเขาคอมเมนต์กลับแรงๆล่าสุดโอจำได้เลย โอตอบเขาไปนะคะกับคำพูดที่เขาพิมพ์มาบลาบลาบลายาวไปหมดเลยโอเก็บไว้ใครอยากเห็นนะทักมาเดี๋ยวส่งให้ดู โอไม่อยากทำลายใครนะโอเลยมานั่งคอมเมนต์ตอบเขาว่าในเมื่อคุณเองพูดมาหมดเปลือกแล้วพูดมาซะเยอะแล้วแล้วก็พูดตรงๆกับโอ โอขอพูดตรงๆบ้างนะคะ เสือก สารแหน่ หิวแสง แค่เนี้ยมันรู้สึกเจ็บปวดไหมจริงๆแล้วยาวกว่านี้อีกที่โอด่า อย่าเข้าใจผิดนะว่าตัวโอเนี่ยไม่มีปาก โอเป็นแม่ค้าโอขายของเก่งโอพูดเก่งเพราะฉะนั้นคำว่าด่าเนี่ยโอก็ต้องด่าเก่งเหมือนกัน เพราะโอเจอบุคคลแบบนี้ทุกวันไง เข้าใจใช่ปะ นี่แหละค่ะ การที่เราเนี่ยเป็นคนแบบไหน สมัยก่อนคนพูดกันโอไม่เข้าใจวันนี้โอเข้าใจดีเลย การที่เราจะเป็นคนแบบไหนก็ขึ้นอยู่ว่าไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เราเจอเนี่ย มาแบบไหน ถ้าเขามาดีโอดีตายเลยดีตายห่าเลย แต่ถ้าเขาร้ายมาโอเป็นคนที่ไม่เคยกลัวคน โอเป็นคนที่ไม่เคยกลัวใคร นะคะหน้าบางหน้าหนาโอทำได้หมดเลย นะคะหน้ามึนโอก็ทำได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรจะพิมพ์หิวแสงอะไรก็ดูท่าดูทางด้วยนะคะดูท่าดูทางดูช่องเขาด้วยไอ้ที่เขาไม่มาด่ากลับไม่มาตอบโต้ที่คุณไปคอมเมนต์นู่นนี่นั่นมาแล้วนะคะอย่าชะล่าใจสิ่งที่เขาไม่ทำกลับเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะเวทนาพวกคุณสมเพชพวกคุณและเขาไม่เอาเวลาว่างที่เขาไปพักผ่อนเนี่ยมาแลกกับคนอย่างพวกคุณเท่านั้นเองนะคะเขาพยายามให้พวกคุณนะคอมเมนต์พิมพ์มาเรื่อยๆเพื่อนะคะให้คนอื่นมาสมเพชเพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่าไปทำค่ะปีใหม่แล้วนะคะ เปลี่ยนนิสัยเดิมๆนะ จากที่เราเคยทำอะไรอยู่ เปลี่ยนให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ปรับนิสัยให้เป็นผู้ที่น่ารัก เป็นผู้ที่ใครเห็นแล้วชื่นชม เป็นผู้ที่ใครเห็นแล้วชื่นชอบ เป็นที่พึ่งให้กับหลายๆคนนะคะทำประโยชน์ให้สังคมบ้างทำประโยชน์ให้ครอบครัวบ้าง ว่างงานก็พยายามไปหางานทำเพื่อจะได้นำรายได้ที่เราได้มาเนี่ยมาจุนเจือมาเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงตัวเองให้อิ่มท้องอิ่มท้องนะคะ หวังว่าคงเข้าใจแล้ว อย่ามาด่าอีก ถามว่าคนที่เขาไปอ่านเนี่ย ไม่ว่าตัวโอเองไปเห็นมาด่าโอว่าทุเรศ ทำเสียงสอง น่ารำคาญหูรำคาญตา คุณเองไม่รู้เป็นพ่อเป็นแม่คนหรือเปล่านะคะ คุณเองเป็นญาติของใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า มีหรือเปล่าอันนี้โอไม่รู้ แต่แน่นอนค่ะ โอเป็นคนมีพ่อมีแม่โอมีครอบครัว ทุกคนที่เขาเข้ามาเห็นเนี่ย เขาก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นใจเขาใจเรานิดหนึ่งนะ จะมานั่งด่าเขาคุณกับโอไม่ได้รู้จักกันนี่ เราเป็นอะไรกัน โอเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ เขาโอขายอสังหาริมทรัพย์ โอเป็นนักรีวิวนะคะ โอทำประโยชน์ให้กับสังคม พยายามช่วยเหลือคนที่มีความเดือดร้อน อยากจะเร่งรีบขายด่วนนะคะ คนที่กำลังจะโดนยึดทรัพย์ คนที่ไม่สบายป่วยหนักใกล้ตายแล้ว โอรีบลงไปช่วย โอพยายามทำให้สังคมน่าอยู่ พยายามช่วยให้คนคนหนึ่งที่ไม่มีทางเลือก ด้วยศักยภาพของเราเท่าที่ทำได้ โอคิดว่าโอทำดีพอสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วโอก็ไม่เคยทำร้ายใคร โอไม่เคยเป็นรังแกใคร ไม่เคยว่าใคร เวลาที่โอเห็นคนว่าเนี่ย โอรู้สึกว่ามันเจ็บใจนะ เจ็บใจมากเลย ถ้าคุณได้มาดูได้มาฟังนะคะ โอไม่ได้อยากด่าหรือว่าโอไม่ได้มาตำหนิคุณนะ คุณลบออกไปนะมันดีแล้ว ขอบคุณมากๆเลย มันไม่ใช่ดีต่อตัวโอนะ มันดีต่อตัวคุณ เพราะว่าหลายคนที่โอรู้จักเนี่ยเขาก็เข้ามานะคะเขาก็มาพูดถึงนิสัยของเขาว่า คนประเภทนี้มันถูกเลี้ยงมายังไงมันถึงเป็นแบบนี้ เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ยินโอมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณมากๆที่ลบออกไปนะ